อาบน้ำยาค่ะ ตัวนี้คือมอเตอร์ brushless นะคะ เจ็ดสิบสองโวลต์ สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสองนะคะ หนึ่งพันวัตต์นะ พันขดลวดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตรงนี้คือเซ็นเซอร์นะคะ การพันขดลวดก็คือต้องเปลี่ยนเซ็นเซอร์ด้วย ตัวนี้ล้อไหม้นะคะ ไหม้ดำปิดปีเลยนะ ตัวนี้เป็นน้ำยาวานิสนะคะ เดี๋ยวให้ช่างทองหันกล่องให้ดูเนี่ยค่ะ ยี่ห้อนี้ตองหนึ่งแห้งเร็วนะคะ มอเตอร์ brushless นะคะ เมียช่างรับซ่อมนะคะ สามารถส่งได้ทั่วประเทศเลยนะ ถ้าล้อมันไหม้นะ ช่องทางการติดต่อก็คือ แอดไลน์ที่รูปโปรไฟล์ได้เลยนะคะ เบอร์โทรเป็น ไอ ดี ไลน์นะคะ ศูนย์ แปด สอง สาม สาม ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า หก เป็น ไอ ดี ไลน์นะคะ สามารถแอดไลน์ได้เลยจ้า สอบถามรายละเอียดก่อนส่งนะคะ ราคาจะแจ้งก่อนที่ลูกค้าจะส่งงานอยู่แล้วนะคะ พันได้ทุกรุ่นเลยนะคะ ล้อนี้มาจากสมุทรปราการนะคะ มาจากเขตบางวัวนะคะ โอเคจ้า เดี๋ยวไปประกอบแล้วก็เทสงานลองงานกันเลยค่ะ นี่ค่ะ อาบน้ำยาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมประกอบแล้วค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะประกอบลงไปเลยนะคะ ข้อมือต้องแข็งนะ นี่นะคะ เพราะว่าเขาจะลงทีเดียวดังกรึบเลยนะ ดังกรบเลยนะ แล้วแต่เสียงของแต่ละล้อ แม่เหล็กเขาจะดูดลงไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่นะ แล้วเราก็จะประกบฝาเขาเลยค่ะ
ก็ให้ทานะครับ
ก็ ทาซิลิโคนแบบบางๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ ทาบางแบบบางที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้น็อตขันบีบเขาจนสนิทเลยนะ แต่ก็ต้องใช้นะคะ ซิลิโคนจำเป็นและสำคัญนะคะ ล้อนี้ส่งมาจากสมุทรปราการนะคะ เอฟ ซี สามารถส่งงานได้ทั่วประเทศเช่นเดียวกันค่ะเนาะ ล้อนี้โมขดลวดเสร็จแล้วนะคะ โมขดลวดนะคะ เพราะว่าล้อเดิมไหม้นะ พันขดลวดทองแดงใหม่ทั้งหมดพร้อมเปลี่ยนเซ็นเซอร์นะคะล้อนี้นะ แล้วเดี๋ยวจะมาประกอบตอนนี้อยู่ในขั้นตอนประกอบแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาลองนะคะ ลองต่อกล่องให้ดูนะคะ นี่คือกล่องที่ลูกค้าส่งมากล่องเดิมนะ ว่าจะยังใช้ได้อยู่ไหมนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวต้องลองขันน็อต เรามาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ เรามาลองกันเลยจ้า ตอนนี้ล้อพร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาบอกด้วยว่าต่อปลั๊กต่อกล่องยังไงนะคะ รุ่นนี้ เจ็ดสิบสอง โวลต์นะคะ ล้อหมุนเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนที่เปิดกล่องมาถอดล้อมอเตอร์ไหม้นะคะเนาะ ใช้ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ แรงด้วยนะคะ ตัวนี้ เจ็ดสิบสอง โวลต์ หนึ่งพัน วัตต์นะคะ แต่ว่าช่างทองใช้ สี่สิบแปด โวลต์อยู่เนาะ ตอนนี้ ไม่ถึงของเดิมเขานะคะ ค่ะ แรงมากๆ โอเค เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กล่องกันเลยค่ะ จ้า เงียบด้วยนะคะ รุ่นนี้นะ เป็นล้อที่มีซี่นะคะ ล้อจักรยานที่มีซี่
ตัวนี้มัน
ค่ะล้อใหญ่มาก
มันออกตัวค่อนข้างแรงนะครับ ก็
กระชากแรงมากเนาะ
มีอีก ปลั๊กหนึ่งนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นคู่ไหนนะครับ ซึ่ง เอฟ ซี ต่อมาก่อนแล้วนะ มันจะมี soft start นะครับ ก็คือออกตัวเบาๆนะครับ มันจะมีปลั๊กให้เสียบนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นปลั๊ก คู่ไหนนะครับ ก็ โอเค วันนี้ก็มาให้ดูล้อนะครับ วันนี้เราพัน เสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ พันเสร็จแล้วนะคะ เขาออกตัวแรงมากๆนะคะ มันจะมี soft start ด้วยนะคะ เนาะ โอเค คลิปนี้พร้อมส่งงานได้แล้วค่ะ แพ็คลงกล่องได้เลย เดี๋ยวจะพาไปแพ็คด้วยนะคะ
เออถ้าใครต่อล้อต่ออะไรก็ถ้ามันมีปลั๊กมีอะไรแถวนี้ก็อย่าตัดทิ้งนะครับ เพราะว่า เป็นมันจะเป็นปลั๊กของใครของมันนะ มันจะดูง่ายนะครับ อย่างปลั๊ก ปลั๊กพวกนี้ก็
ปลั๊กเขาจะมาครบอยู่แล้วเนาะ
ใช่ให้เก็บไว้หมดนะครับ เพราะว่าเวลา ต่อเวลา service ช่างก็จะดูตามปลั๊กนะครับ
เราจะเน้นแบบเดิม standard อยู่แล้วนะคะ
อันนี้ก็เป็นเกียร์นะครับ อ่าตัวนี้ก็ อ่าถ้าเกียร์มาทางนี้ก็จะออกตัวเบานิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวเลขไม่มีแล้วนะครับ เห็นไหม อ๋อเมื่อเมื่อเมื่อกี้น่าจะเป็นเกียร์แรงนะครับ เป็นเกียร์สามนะ ออกตัวเกียร์หนึ่งก็ได้อยู่นะครับนี่นะครับ อันนี้เป็นเกียร์
อ่า
อ่า
นี่ค่ะ อ๋อ นี่เกียร์หนึ่งเนาะ
นะครับ
ก็ถือว่าเขายังแรงอยู่นะคะช่างน้องกระชากจึกจึกจึกเลยนะ
ก็ค่อยๆบิดคันเร่งนะครับ
ค่อยๆบิดคันเร่งไปเนาะ
อันนี้เกียร์สอง
เดี๋ยวแม่ช่างจะถ่ายให้ดูคันเร่งด้วย
เกียร์สาม
ดูที่มือแล้วก็ดูที่ล้อนะคะ
โอเค ส่วนขั้นตอนการต่อนะครับ นี่คือสวิตช์กุญแจ ขั้นตอนการต่อให้เอาแบตนะครับ B บวกนะครับ B บวกเข้ามาตรงนี้เลยนะครับ B บวกนี่มาจากแบตเตอรี่นะครับ ไม่เกี่ยวกับชุดนี้นะ ชุดนี้เป็นสายเปิดสวิตช์กุญแจเท่านั้นนะครับ
อันนี้ลูกค้าเขียนมาเนาะ
ตัวนี้ อ่า ตัวชุดนี้จะไม่เกี่ยวกับ B บวกนะครับ ตัวนี้คือเราเอา B บวกชุดเนี้ย ช่างจะให้กระบอกฟิวไปด้วยนะครับ ตัวนี้ สิบห้า แอมป์นะครับ ถ้า สิบห้า แอมป์เอาไม่อยู่เขาช็อตก็มันก็จะได้ safety มอเตอร์เรานะครับ ก็ค่อยๆเปลี่ยนฟิวเอานะครับ ถ้าสมมุติว่าเราขี่ไกลขี่หนักเขาก็จะร้อนแล้วก็จะขาดนะครับ จะเป็นการ safety มอเตอร์นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ โอเค ของเดิมไม่
ก็คือฟิวขาดเนาะ
ของเดิมไม่มีฟิวนะครับ
ของเดิมไม่มีฟิวมาให้นะ
ก็ ใส่ฟิวตัวนี้แล้วก็ไปเข้า B บวกแบตเตอรี่ สี่สิบแปด หรือว่า หกสิบ ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ส่วนตัวนี้ก็คือ B ลบก็เข้า ลบนะครับ ลบ สี่สิบแปด ได้เลยนะครับ ตอนนี้ช่างก็ใช้ สี่สิบแปด อยู่นะ ส่วนสายก็ต่อตามเดิมของ เอฟ ซี ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ของเดิม ตัวนี้ก็สีตามนี้เลยนะครับ เหลือง เขียว น้ำเงินนะครับ ช่างชอบเรียกน้ำเงินนะครับ บางคนก็จะว่าฟ้านะ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็ ถ้าไม่เปิดก็ไม่ติดนะครับ สวิตช์สวิตช์กุญแจก็ต่อแค่นี้นะครับ
เมื่อกี้อะไรนะ ถ้าไม่เปิดก็ไม่ปิด พอดีกล้องไม่เห็นแต่อีกทีหนึ่งโอเค
อ๋อถ้าไม่ถ้าไม่เปิดก็ก็ไม่ติดนะครับ สวิตช์กุญแจนะ นี่นะ สวิตช์กุญแจต่อแค่นี้นะครับ ก็สายเดิม เอฟ ซี เข้ามานี้นะครับ เป็นไฟเมนนะครับ ไฟเมน เปิดก็จะเข้ามาเส้นนี้นะครับ เส้น เส้นนี้ก็คือเส้นสีม่วงๆขาวๆนี่นะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ บางท่านที่ใช้กล่องเดียวกันอาจจะหาสายสัญญาณไม่เจอนะครับ ถ้าสายถูกตัดไปแล้วนะ ตำแหน่งนี้นะครับ โอเคนะครับ ตอนแรกช่างคิดว่าน่าจะเป็นสายสีพวกนี้นะครับ แต่ว่าเขาไม่มีปลั๊กนะครับ สายพวกนี้เป็นสาย สาย นี่นะครับ เป็นสีพวกนี้หมดเลย เขาไม่มีปลั๊กเดี่ยวนะครับ สายไฟเปิดสวิตช์เขาจะเป็นปลั๊กเดี่ยวนะครับ จำไว้นะ แต่ตัวนี้ เอฟ ซี ได้ตัดปลั๊กแล้วนะครับ ซึ่ง จริงๆเราหา หาตัวมาต่อปลั๊กก็ได้นะครับ ซึ่งเขาจะได้เหลือไว้ปลั๊กเดิมนะครับ เวลา service เราจะได้ไม่งงกับสีสายไฟนะครับ โอเคครับ ก็เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้ได้นะครับ ตัวนี้เร็วมาก
พร้อมส่งจ้า นี่ค่ะ ตอนนี้กำลังแพ็คของนะคะ
น็อตก็อยู่ครบนะครับ
ก็แพ็คแบบนี้เลยนะคะ ต้องเอาสายไฟไว้ด้านบนแบบที่ช่างทองทำนี่นะคะ ถึงถึงจะถูกต้องนะ เพราะว่าเดี๋ยวสายไฟจะขาดได้นะคะ กล่องนี้เป็นกล่องเดิมที่ เอฟ ซี แพ็คมานะคะ ดีมากๆเลยค่ะ ก็ใช้กล่องเดิมนะคะ เซฟค่าใช้จ่ายด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปพร้อมกับแพ็คของเพื่อส่งลูกค้าเลยจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า